สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝนมีเค้กมะพร้าวอบแห้งมานำเสนอค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เราใช้ไข่ 3 ฟอง แล้วก็น้ำตาล 110 กรัม คนให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ เกล็ดมะพร้าวอบแห้ง 225 กรัมค่ะ เทลงไปผสมผสานให้เข้ากันเลยนะคะ ต่อจากนี้เราก็ใส่กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีม 20 กรัม หรือว่าใช้นมข้นจืดก็ได้นะคะ 20 กรัม หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พักไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใส่ผงฟูนะคะ 12 กรัมค่ะ หรือประมาณสัก 2 ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อผงฟูเข้าไปในเนื้อเค้กนะคะ เทเค้กลงไปในแม่พิมพ์เลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียส ใช้เวลาประมาณ 35-40 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้เค้กมะพร้าวอบแห้ง รสชาติอร่อยดีค่ะ หอมมะพร้าวเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ